ครับตอนนี้ดวินก็มาเที่ยวพระพรหมสิงห์บุรีนะครับผม ขับ tractor กัน นี่ครับ tractor คือคันนี้ ว้าว เดี๋ยวเราเปิดไฟก่อนครับ ว้าว เอาครับดวินก็มา มาแล้ว โอเค
รัก ว้าวเอ๊ะ เหรอ
โอ้ตอนนี้แทรกเตอร์ก็มาซิ่งที่พระพรหมนะครับมาพระพรหมสิงห์บุรี เอาแล้วไปแล้วไปแล้ว
อะไร คือปลาอะไรนะ
อันนี้ปลาอะไรครับ โอ้จอดดูปลาเหรอ
ปลา
อันนี้ปลาอะไรครับ ไหน โอ้โห ปลาตะเพียนขาวหรือเปล่า ใช่ไหมครับนี่ดูมาด
ไม่รู้จักอะไรเลย
เออดูมาดนะครับดูมาดเขา สุดยอดมาก ว้าว ดึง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  โอเคเอาไม่ไปดูปลานู้นก่อนเหรอ ไปดูปลาก่อนไหม
ปลาก่อน
เอาแล้วสตาร์ทเครื่องแล้วครับไปเลยกด โอเค มาเลยครับ ไปเลยไปเลย
ล้อล้อ
ไปไหน ไปทางไหนครับ
นู่น
โอเค
พอแล้วพอแล้วไปทางงาน
โอเคเยี่ยมมากจอดก่อน ไปไหนต่อครับ เฮ้ยไหน โอ้ มาไหว้พระยังไปไหว้พระก่อนไหมครับ โอเค ไป
โอ้ยเลย แม่ไม่อยากอยากอยากไป ไป ไม่กลับ เราจะไปดูบ้าน
ครับไปเออ
ไป ก่อน ปลาทะเล ตอนนี้
โอเคไปเลย ไปดูปลาอะไรดีดี ไปเลย ดูทางด้วยครับปลา ไป โอเคมาเลย ว้าว โอ้โหแรงโอ้ตามตาม ขึ้นหลังดิตามตามขึ้นหลังไปโอ้โหโอ้โห โอ้โหซิ่งมาก ตอนนี้ ลูกวินกำลังขับรถตามหาแม่อยู่นะครับโอ้ยเจอไหมเจอไหม โอ้ยแม่หนีลูกตาม โอ้โหติดครับรถติด รถติดอยู่ในช่องครับ โอ้ออกมาได้ไหมออกมาได้ครับผม โอ้โหมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 ครับมาแล้วมาแล้วโอ้โห วนเลยวนเลยตีโค้งครับ ตีโค้งครับตีโค้งไปเร็วไปต่อ ลุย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 โอ้โหวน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 ครับวนครับ วนมาวนมา วนมา มาวนมาโอ้มาแล้ว มาแล้วมาแล้วเอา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 ไปไหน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  โอ้แม่กับลูกมาด้วยกันนะครับ ตอนนี้ลูกกำลังไปส่งแม่ครับผม ฝนเริ่มตกแล้วครับลูกกำลังไปส่งแม่ โอ้โห ไปเลยไปรถเรา ไปรถเลยครับไป เร็วฝนตกแล้วเร็ว